ซุ้มนี้เป็นซุ้มเดิมบางนะคะ เป็นของเฮียตูนนะคะ เป็นของเฮียตูนสุพรรณนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ เดินทางมาประมาณ2 วันที่แล้วครับกว่าจะถึงก็ถึงวันนี้พอดีไง
2 วันเลย
เดินเดินมาครับ
อ๋อเดินมา
เดินมา <laughs> เฮียตูนไปรับเฮียตูนไปรับเฮียตูนไปรับครับมาพักบ้านเฮียตูนได้2
เฮียตูนไปแล้วนะคะ
วันก็มาช่วยงาน
เอกลักษณ์ของที่นี่คืออะไรคะพี่หนุ่มถ้าสมมติแก้วบอกว่าเอ๊ะคิดถึงเฮียตูนให้คิดถึงอะไรคะ
อ่า คิดถึงสนตะโก แล้วก็โมก เป็นไม้เลี้ยงง่ายครับเป็นไม้เลี้ยงง่ายเป็นไม้เลี้ยงง่ายครับ
เป็นโสนกับตะโกนะคะ
ครับครับ
ตะโกเลี้ยงง่ายยังไงคะ
ตะโกเป็นไม้พื้นถิ่นที่ทางสุพรรณเขาเมื่อก่อนเขาก็มีอยู่แล้วทางอีสานก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นไม้ขุด นะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็พี่หนุ่มถือว่าเป็นคนที่นำสนทะเลเข้ามาสู่สุพรรณด้วยนะคะ และไม่ได้นำมาแบบไก่กาอาราเล่นะคะนำมาแบบว่ามาเอาถ้วยเอาอะไรกวาดไปหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ใช่
เวลาเฮียตูนจะไปงานไหนก็แล้วแต่เฮียตูนจะมาเอากุ้งเต้านะคะ กับไม้กวาดไปด้วยค่ะ จะไปกวาดเอารางวัลมาหมดเลย
ใช่ครับ
บางทีส่ง 2ต้นได้3รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นอะไรที่นำชื่อเสียงให้กับชาวสุพรรณเช่นกันนะคะ พี่หนุ่มคะ อยากจะทราบว่า
ครับ
สนปฏิพัทธ์สนทะเลสนทรายสนอะไรก็ไม่รู้แก้วไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับสน
อ๋อครับ
เราแยกยังไงคะพี่
สนปฏิพัทธ์กับสนทะเลก่อนนะ สนปฏิพัทธ์เนี่ย ต้นตัวผู้กับต้นตัวเมีย เขาจะแยกต้นกัน แต่สนทะเลเนี่ยต้นตัวผู้ต้นตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกันเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน
เราดูจากอะไร
อ่า จริงๆจริงๆเราดูจากหนึ่งแหล่งการเกิด สองก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ สีของลำต้นสีของลำต้นแล้วก็ใบมันจะไม่เหมือนกันปฏิพัทธ์จะออกเทาๆ
สีของลำต้น ค่ะ
ถ้าสนทะเลเนี่ยตอนที่อยู่ธรรมชาติจริงต้นก็จะแดงๆสีแดงนะครับ
ค่ะ สมมุติมีโครงสร้างเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลยปฏิพัทธ์กับสนทะเลพี่จะเลือกอะไรคะ
จริงๆพี่ไม่ปฏิเสธทั้งสองต้น
ไม่ให้เลือกอันต้นเดียว
นะสน ให้เลือกต้นเดียวก็ต้องสนทะเลเพราะอยู่ใกล้ๆขุดง่ายหาง่าย
เพ ราะ ไม่แต่แก้วให้พี่ไง2ต้นเลยวางไว้เลย
เขาก็ต้องเลือกสนทะเล <laughs> ถ้าเลือกสวนปฏิพัทธ์นี่ข้างหลังนี่อยู่
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ต้นนี้ต้นแชมป์
ใช่ครับเคยได้รางวัลมา
ใช่ไหมคะ ต้นนี้แก้วเห็นมันเหมือนกับเป็นตอนใช่ไหม
ไม่ใช่กิ่งตอนครับมันเป็นต้นตอนได้มาประมาณขวดM150
ทำไมรากมันลอก
ครับ และสวนทะเลส่วนใหญ่ปกติโดยธรรมชาติในรากเขาจะรอบอยู่แล้ว นะครับ
หรอ
ใช่ครับใช่ครับเป็นจุดๆไอ้รากที่เกิดใหม่ขึ้นมาเนี่ย เป็นรากที่เกิดใหม่แล้วก็ทำไปด้วยจัดไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
เขาเกิดใหม่ได้
เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้เนี่ยลองเข้ามาดูจะมีราก
อ๋อเราสามารถล่อรากเขาได้สมมุติว่ามันแหว่งอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องเนี่ย
เอาอะไรล่อคะ
เอา
โอ้ยนี่สีชมพู
ขุยมะพร้าว ใช่ครับขุยมะพร้าวกับทราย
อ๋ออ๋อ อันนี้ไงเป็นสีชมพูเห็นไหมคะ
ครับ
เนี่ยค่ะนี่คือรากใหม่ของเขา
ใช่ออกรากเร็วมากครับประมาณ10 ถึง 15 วันก็จะออกราก แล้วก็เราเลี้ยงรากนั้นให้ดีแล้วก็ดึงถ้าเป็นที่สวนพี่จะต่อรากลงดินสามารถจัดรากได้แบบเมืองนอกเลย
อ๋อที่ใส่ลงมา
อ่าใช่ใช่
เลยเหมือนอินโดหรือต่างประเทศที่เขาที่อ๋อเขาก็ลงมาหาอาหารได้
ใช่ครับใช่ครับใช่เพราะ ใช่ครับแล้วเขาจะโตเร็วเพราะพี่ก็เรียนแบบเข้ามาตอนแรกก็เลี้ยงในกระมังไม่โต
อ๋อค่ะ
เราอยากได้กิ่งโตๆเนี่ยเราก็ต้องทำรากให้มันหากินได้ง่ายเอาออกนอกข้างนอกต่อลงมาเลย
อ๋อก็เลยโตไวแล้วก็จัดรากได้สวยด้วย
นะครับโตไวโตไวครับ ใช่ครับใช่
เออนี่ไงขึ้นมาใหม่อีกแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่เริ่มจะหลงรักแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ต้นนี้ก็ขุดมาเหรอคะพี่
ใช่ครับต้นขุดมา
ต้นนี้ก็ต้นแชมป์เหมือนกัน
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ประกวดครับ ไม้ยังไม่เสร็จดียังไม่จบเป็นบอนไซ100%ต้องรอช่อรอรายละเอียดอีกเยอะ นะครับ
ทะลุแล้วนะพี่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับส่วนทะเลถ้ามันเป็นโพรง พี่จะพยายามเก็บโพรงไว้เพราะว่าไม้มันจะเก่า ไม้มันจะเก่าคือมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันผ่านกาลเวลา ถ้าเป็นซากอย่างเงี้ย ก่อนซากมันจะกลายเป็นโพรงเนี่ยถ้าเป็นโพรงมันจะนานกว่าไงนึกออกไหม
เป็นโพรงนานกว่าซาก
มันต้องเป็นซากก่อน
ค่ะ
แล้วซากผุลงกลายเป็นโพรง
อ๋อซากผุ แล้วก็กลายเป็นโพรง
ญี่ปุ่นเขาเรียกยูโรบอนไซก็คือเป็นไม้เป็นโพรงซึ่งเป็น
ยูโรบอนไซ
เป็นซากไม้ที่เก่า เก่าจนผุเป็นโพรงเนี่ย
โอ้ความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย
มันผ่านเวลาใช่ครับใช่ครับยูโรเหมือนเรากินในยูโรเค้กเห็นไหมจะเป็นกลมๆโพรง
อ๋อไอยูโรเค้กก็คือมาจากอันนี้
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละครับใช่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นโพรงเป็นยู
เขาเรียกยูโร ลองเข้าไปดูได้ยูโรบอนไซอย่างนี้ก็คือจะเป็นไม้ที่มีลักษณะเป็นโพรงอยู่ตรงกลางครับ
เป็นโพรงอ๋อใช่แต่จะเราก็มีความรู้สึกว่ามันเก่านะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
ก็กว่ามันจะเป็นโพรงได้ก็ใช้เวลา
อ๋อ
บางทีเราก็ปล่อยมันแป๊บเดียวมันก็จะเป็นโพรงละแต่บางที ถ้าไม่ปล่อยมันเราก็ช่วยมันให้มันเป็นโพรงเพื่อเพิ่มความเก่าเพื่อตกแต่งให้มันเป็นโพรงเลยอ่าครับ
อ๋อ แก้วนึกว่าพี่เอาไว้ชี้โพรงให้กระรอก ไม่เกี่ยว
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นต้นแชมป์อันนี้เป็นตะโก
อัน นี้ตะโก
อ๋ออยากจะคุยกับเฮียตูนจังเลยอะค่ะอยากคุยกับเฮียตูนระยองค่ะเฮียคะต้นนี้เฮียได้มายังไงคะ
ตะโก ซุ้มเดิมบาง
อ่าโอตัวนี้ของคุณมนตรีนะครับ
ของใครนะคะ
คุณมนตรีฮะ
ของคุณมนตรี
ครับครับได้มาจากคุณมนตรี
อืม
ที่สวนผึ้งคน
ค่ะ
ดัง
เก่าแก่มากนะ
ครับครับ
ค่ะ
เดินทางประกวดมาทั่วประเทศไทยแล้วหยุดแล้วครับ
หยุดอะไรคะ
หยุดประกวดแล้ว
หยุดได้เหรอคะ
ครับได้ครับเอาต้นอื่นเอาน้องไปแทน
<laughs> เอาน้องไปแทน
ครับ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 
นะคะคือนอกจากจะเป็นไม้แชมป์แล้วนะคะซุ้มนี้ซุ้มเดิมบางนอกจากเป็นไม้แชมป์แล้วสร้างไม้โครงสร้างเขาก็ยังทำนะคะก็ยังตอนก็ยังเบบีก็ยังทำตลอดคือครบวงจรไม่ใช่หมายความว่าเราจะเสพ
ครับ
แบบนี้อย่างเดียวเราเสพอย่างนี้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นไม้มือใหม่ของสุพรรณก็คือพี่มนิต
พี่มานิต
นะครับจะสร้างโมก
ทราบว่าพี่มานิตไปจีบจนถึงระยองเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับจีบจีบจีบมารับ มารับผมที่บ้าน
เอาล่ะคะพี่วันนี้แนะนำต้นนี้หน่อยค่ะ
ครับ
วันนี้ได้มาจาก อาจารย์หนุ่มครับอาจารย์หนุ่มระยองแบ่งปันมาให้ตั้งแต่ยังเล็กๆครับ
อันนี้คืออะไร
ต่อรากครับ
ฮะ
ต่อราก
อ๋อแกนึกว่าพี่ลงตะปูอะไรไว้
เอา
เอาอะไรต่อคะ
ราก ก็ใช้ต้นอีกต้นหนึ่งมาต่อเลยครับมาทำวิธีการบากแล้วก็ฝังลำต้นเข้าไปในอีกต้นหนึ่ง
อืม
ก็จะกลายเป็นรากอีกเส้นหนึ่งที่เราต้องการที่มันหายไปตรงนี้
แล้วมันจะติดไหม
ติดครับติดครับ
ติดเหรอเหมือนไซเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นานไหมคะ
ประมาณ2-3 เดือนก็ติดแล้วครับเนื้อเยื่อ2-3 เดือนก็ติดแล้ว
แสดงว่าตอนแรกอะมันยาวใช่ไหมยาวยาวไปเลยแล้วพอมันเริ่มติดก็ค่อยๆตัดอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราค่อยเก็บมันอย่าง
ใช่ครับใช่ ยาวครับ
ใช่ใช่
เงี้ยเหรอคะแล้วมันเนียนไหม
เนียนเนียน
เดี๋ยวเราก็เอาครีมเก็บออกมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ
เป็นการเสริมแต่งหน้าทาคิ้วให้มัน
แต่งหน้าทาคิ้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือหมอศัลยกรรมนั่นเอง
ใช่
ครับอันนี้ขอเสริมนิดนึงอันนี้เป็นไม้ทรงต้นยุคใหม่
นะคะหมอหนุ่ม ยุคใหม่ยังไง
เป็นสไตล์ที่ประยุกต์จากไม้ทรงต้นบ้านเราผสมกับอินโดนีเซีย
ไม้ทรงอินโด
ครับ
ไม่เข้าใจไม้อินโดเป็นไงคะพี่
ให้อาจารย์หนุ่มเป็นคนอธิบายฮะ
ก็ไม้ทรงอินโดที่เราเห็นนะคือกิ่งหนึ่งเขาจะชายชายออกไป
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วอ่าอ่าอ่าค่ะ
เห็นไหมชายชายออกไปคราวนี้พอกิ่งไปทางไหนเนี่ยตัวยอดอะ ถ้าจะให้ smooth กันอะก็หันไปทาง จบไปทางกิ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เออเหมือนเขาจะเซเซ
อ่า เซเซไปครับ คราวนี้กิ่งหนึ่งใหญ่ก็จะออกไปชายชายก็คือจะเป็นทรงต้นชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าทรงต้นเอ็นชายนิดนิดนะฮะนิดนิด
อ๋อ อ่าแต่ไม่ได้เอ็นทั้งลำ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เอ็นไปมากใช่ครับใช่ครับ
อ่าถ้าอย่างเอ็นชัยของเราคือเอ็นทั้งลำ
ใช่ใช่ถ้าเราเห็นในเว็บตามสื่อต่างๆของอินโดเนี่ยมองว่ามันสวยจนที่เราไม่กล้าปฏิเสธที่จะก๊อปปี้อ่ะ ก็เราต้องเลือกลอกเลียนแบบเขาแต่เราจะไปถามเขาบางทีการเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันยากแบบโตโน่ที่ไปแบบแก้วที่ไปเนี่ยจะเห็นทรงแบบเนี้ยเยอะเราก็
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ปฏิเสธหรอกถ้าของสวยงามไม่มีใครปฏิเสธก็เลย
อ๋อพี่ก็เลยแกะมา
ก๊อปปี้เลยครับลอกเลียนแบบเลยครับอันนี้
อืมเหมือนที่พี่ปองบอกเลยค่ะพี่ไทยทางที่เร็วที่สุดคือก๊อปปี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นักก๊อปปี้
นักก๊อปปี้นักก๊อปปี้ตัวยงครับแล้วก็เอาพอถึงก๊อปปี้เสร็จแล้วเราก็เอาลายมือของเราเนี่ยบางส่วนที่เราเห็นว่ามันสวยความชอบของเราเป็นแบบนี้ก็เอาไปเติมแต่งนะครับแต่โดยพื้นฐานเราต้องสร้างโครงสร้างให้ได้แบบของเขาก่อนนะครับ
อืม อืมต้นนี้ก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ต้นนี้ก็เป็นทรงไทยพี่แก้วทรงไทยเราประยุกต์
ต้นนี้เป็นทรงไทยประยุกต์นะครับ
ครับประยุกต์
ไทยประยุกต์ทำยังก็เป็นชุดไทย
ไทยประยุกต์ ก็คือจะมีวางกิ่งหนึ่งกิ่งสองตามหลักการของไทยแต่ครั้งนี้เราจะเพิ่มกิ่งบางกิ่งเข้าไปคือมันอยู่ในนั้นแหละหนึ่งสองสามสี่กิ่งมันอยู่ในนั้นใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ คือกิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้ ทำไมคะ
เสริมเพื่อให้มันเต็มขึ้นกว่าเดิม
เพื่อให้มันเต็มขึ้นกว่าเดิม
หมายความว่าเวลาเราจบช่อเนี่ยช่องไฟเขาจะเป็นก้อนเมฆ
อ๋อเพราะว่าตรงเนี้ยมันห่างใช่ไหมพี่ก็เลยเสริมขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะแล้ว
ให้ไม้มันดูเต็มกิ่งกิ่งมันเต็ม
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้พอเราเวลาเราทำช่องไฟเนี่ย ยอดของมันจะเยอะขึ้นเราสามารถเอายอดเนี่ย ยอดของกิ่งเนี่ยไปวางไว้ตรงจุดไหนก็ได้ไม้มันจะเต็มเต็มเร็ว
อ๋อ
ครับเต็มเร็ว ครับ
พอจะนึกภาพออกแล้วเพราะว่าถ้าอย่างของทรงไทยถ้าทรงไทยนะเวลาปิดปุ๊บกลมปั๊บ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ทีนี้ปิดปุ๊บจะไม่กลมและจะแยกช่อแล้วก็เป็นก้อนเมฆ
ใช่แล้วเขาจะมีช่องไฟเป็นก้อนเมฆ
ก็ยังได้กลิ่นของอินโดอยู่นะพี่
ใช่ใช่ก็ผสมผสานของไทยกับอินโดเข้าด้วยกัน
พี่มีแฟนที่อินโดปะเนี่ย
ผมก็อยากจะมี <laughs> จริงๆถ้ารายได้ผมมีนานแล้วนะเนี่ย
<laughs> มีนานแล้วอยากเล่นของนอกบ้างแล้ว
ครับ
อินโดยังมีต้นด้านหน้าต้น
นะคะ
นั่นแหละ
นั้นก็ยังเป็นอินโดอยู่
อินโด
หนามพรมก็เป็นโมก
สไต ล์อินโด
ครับครับ
อันนี้ของใครของพี่ปะ
อันนี้ก็เป็นโมก
ผมครับ
เหรอ
อันนี้ที่เคยลงในกิ่งก้านใบก็จะเป็นการเขียนแบบ 3D 3มิติก็คือการเขียนครั้งหนึ่งจะมี3กิ่งได้กิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วก็กิ่งหลังแล้วก็ขึ้นยอดเลย
ไม้กิ่งได้ใหญ่พี่แก้ว
นะครับ เราทำให้โคนเขาใหญ่ก่อน
ผมทำไว้เยอะครับ
นะครับ เราเน้นทำฐานทำรากนะครับให้ดี
เราต้องคิดใหม่ทำไม
นี่นะครับรากเสร็จแล้วเราก็ตัด
ใช่เป็นแนวใหม่ทั้งหมดเลยครับ
แล้วพี่ต้องทำจำนวนด้วย
ผมทำไว้เยอะอยู่
เห็นไหมครับ
ผมยังทำกิ่งตอนเป็นร้อยที่มา
ฐานเขาจะดีต้นก็จะเตี้ย
ลงพวกนี้
ทำทีเดียวได้3กิ่งเลยประหยัดเวลาไป
ทำ ปีนึง หลักร้อย
นะครับ
ทำไปเยอะ
เป็นการผสมผสานกัน
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ อย่างที่บอกนะคะสุพรรณบุรีน่ารักน่าดูน่าอยู่น่าเที่ยวนี่คะหนุ่มสุพรรณหนุ่มระยองกลายเป็นหนุ่มสุพรรณนะคะมานิตสิงห์บุรีก็กลายเป็นมานิตสุพรรณบุรีนะแต่ว่าคือจริงๆแล้วเรารักในสิ่งเดียวกันมากกว่าเราก็เลยมารวมกันนะคะสุดท้ายนี้พี่หนุ่มคะอยากฝากอะไรไว้ถึงกับทุกๆคนบ้างคะ
ครับครับก็เป็นผลงานส่วนตัวก็คือฝากทีมงานเดิมบางทางสุพรรณก็ต้อนรับน่ารักมากโดยเฉพาะพี่ปองนะครับทีมงานเดิมบางก็น่ารักทุกคนฝาก เพจกิ่งก้านใบบอนไซแม่จิ๋วแล้วก็ฝากพี่มานิตนะครับเป็นมือใหม่ของสุพรรณที่ ดาวรุ่งที่มาแรงแล้วก็ฝากเฮียตูนนะครับฝากทุกๆคนให้ แล้วก็ช่วยกันทำไม้พัฒนาไม้ให้เป็น สู่สากลนะครับสู่สากล แล้วก็ติดตามศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะมีอะไรดีๆแล้วก็จะเอามาบอกแบ่งปันกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ